เรียกแข่งกันรถ
แม่ฉันมาแล้วจ้าสบายดี
ค่ะสบายดีพี่น้อง
มีซ้อน
กำลัง
มาเฮ็ดแข่งกันรถพระศิลาไว้กับกัน
กำลังใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยหมักสลีค่ะ
แม่โลกออกในทางหน้าเจ้านะ แม่ทางซ้ายมือ ทางใต้แม่ด้วยนะ
คุณนี้
นี่นี่
ได้
นั่น
นี่บอก
เออ
โอ้ชิได้บอกโอ้ยแม่คำคำชิได้อะไรชิได้
<laughs> กันนั้นอีแม่จะได้อะไรอีแม่จะบ่ได้โลกนะ
โอ้ย
<coughs> อะไรมันขึ้นมันที
บายจะได้ชิได้แล้วมันงามมันจึงหวน
นั่นแหละจังหวะมันถี่นะตัวนั้นนะ สบายดีพี่น้องกำลังใส่ปุ๋ยใส่อัน
สบายดีพี่น้องกำลังใส่ปุ๋ยข้าวโพดชาลี
ฝุ่น สู เด็กเก่านะสูเห็นให้มันทันเด็กใหม่เด้อ
เอาเบิ่งเอาแบบอย่างเล็กใหม่บ่
อืม คือเบิ่งในเด้อเด็กใหม่มันเห็นอะไรน่ะ เนาะแม่
แม่นแบบอย่าง บทเรียนออกแต่เล็กใหม่เด้อ เด็กเก่าช้อนสิ แม่บ่ดูจะละลอย ที่เจ้าสิข่าวข้าวต้องไปฝากเลย
ใส่ลงไปอีกนี่ ใส่สีลายๆขึ้นมาแน่เวีย พอมันบ่งามสำสี่หาคู่ทั้งนั้นหนึ่งสองสาม
มันเทียนว่าจะใส่ที่แม่แม่แม่เด้อคุณ
สี่ห้าเออสี่ ใส่ลงมาหนาๆแน่ทางนู้นทางนี้นะมันยังน้อย
มาทำกันเนาะ
แม่นแม่ มันจังสิทันกัน
เรื่องก็ใหญ่แล้ว
จะไปหิวข้าวอ่ะ กินข้าวกับบ่แซ่บ
ส่วนใหญ่
กินข้าวกับบ่แซ่บพี่น้องเอ้ย เขตเป็นไข่มานี่นะ
เดี๋ยวไล่เลิกกำลังดี
เอาลูกน้ำเจ้าสามารถเล่น
เอาลงมาอีกคู่นั่นนะ
มาแรงเอา
เจ้าเจ้าเจ้ามากไปมาเลยบ่ยานเด้อ
มาแรง มันไหลไฟแรงเดี๋ยว
ที่เป็นสายฟ้า
ไฟแรง
น้องล่างสบายดี คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอา
สบายดีพี่น้อง
ผัวเจ้าคือมาแต่งโตดีแท้แม่
จังว่า
นางบ่สะเอิกบ่อันตอนอันเห็นผัวแต่งโตดีนะ
แม่นควบมันแม่ว่าลีแม่ว่าผู้ปรับมันยาบ่ถือ <laughs> รับลูก เดี๋ยวว่าหัวกวนกัน หัวน้ำพัวเลยพัวจะเป็นเรื่องกับพัวจริงดี
ย่านผัวเป็นบ้า
อย่าเป็นบ้านักแหลมทันเลย
เพราะว่าผัวมีอาการเมื่อคืนนี้
จานนะ
ผัวนางก็มีอาการอะไรใดเมื่อคืนนี้
แม่นแต่ชื่อเนาะ แม่ ว่าออกไปว่ามาบอกว่าไป อ้าวผมเปิดกูชื่อ
เอ้า
ไปบอกเลย เดี๋ยวได้ ลงที่ลงแดนเลย
เป็นแห้งกว่าผัว
นั่นแหละ
แม่
ก็ผัวก็จะสิกลัวผัวกลัวเมีย
แม่
ถ้าก็บ่ขีดออกนะเออแล้วก็แล้วก็เฒ่าเตยอยู่แล้วเขาว่าสอนซีรีส์นะเห็นอยู่
แม่
เดี๋ยวจะเอา
มีแต่ผู้เป็นบ้าเนาะ
โดย
มื้อลูกเป็นบ้าก็เป็นบ้ากว่าบักหลัง
จะบ้าอีกจัง
<laughs>
ถ้าก็บ่ขีดออกเนี่ยแล้วใส่ไปใส่มากลมไปกลมมา
เจ้าเป็นบ้าบ่ฮู้จักปู่บักโน่
เออเดี๋ยวเราจะไปคือเฮ้ยบ่ถามอันผู้ไปกินเจียวนั่นกันเฒ่าบ่ บ่เราอ่ะ ลืมได้ลืมนี่นี่นะบ่ขีดออกใส่ปุ๋ยไปนี่ขีดไปน้ำนี่
โอ้ย
โอ้ยไข่ซ้อน
อืม
อืม ได้กับเฒ่าก็บ่ทันเฒ่าให้ดอกฮะลืมแม่อยู่ดอก ได้ก็สิประมาณเจ็ดสิบปลาย
แม่นแม่ประมาณนั้นแหละ
อ่า โอ้ย แม่คิดไปเนาะนี่ อักบ้า
<laughs>
คิด กุบใส่ปุ๋ยไปกุบใส่ปุ๋ยมาคิดไปนี่
<laughs>
อะไรนะ เกี่ยวแบบเป็นแท้นี่ได้แบบเป็นคิดลืมแล้ว อืม
แม่บ่ได้เป็นแต่แม่ได้ลูกก็เป็นคือกัน
ได้กับเป็นที่ได้สุ่มได้ชุ่มบ่ อืม
เอามือได้ลูกเป็นบ้านะนะกลัวบักล่างอีก
ก็แล้ว
<laughs>
แม่คิดจะได้ก็เป็นระเบิดเลย
มาใส่ละปุ่นเบิดแล้วเวีย ฮะ โอ้ทางนี้นะใส่เรียบร้อยป่ะนี่
ใส่จะผู้นอกและอะไร
บ่พอก็ไปเอามาใส่มันพอเด้อ
มันพ่อรถจะทมเลยจ้ะ
ใส่สีลายๆเด้อล่างทางนี้นะ
ถ้ามันสิได้มันพันหนึ่ง
มันน้อยนี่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 
มีสองคู่
สองคู่แล้วใส่ลายๆโลด ใส่คู่ละสองสอบไปเลย
สองคู่กับสี่สอบเนาะ
น้ำมันจะเต็มบ่นี่แม่
เออมันไล่บ่แห้งแล้วมันจะเต็ม
เออ ลูกคิดว่ามัน มีปัญหา
ถ้ามันน้ำน้ำย่างน้อยมันดังจ่อเกี่ยวแล้วมันเลย อันนี้มันน้ำตื้นขึ้นไปอะไร เต็ม
สิได้ถมแล้วพี่น้องกลบดินแล้ว
อืม
ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยกลบดิน ใส่หลายๆ
แล้วมือได้เสียน้ำเขาตัวนี้นะ ขางทั้งๆอยากแห้งแห้งเลยแม่
สองสามมื้อพู้นแหละ
เอาเขาแล้วก็พอดีทำเอาเขาถึง
แม่ บางหลังบ้ามันบ้าบ่ปาก
แม่น
เฮาน่ะบ้าลงบ้าลืม
เอาบ้าบ้าบ่
แม่ เฮาน่ะบ้าน่ะบ้าลงบ้าลืมบ้าเพอเวอเพอเวิม
บ้าที่เราสบายบ้าเพราะว่า
บ้าบ่อยู่ซื่อๆได้เฮานะ บ้าวุ่นว่าบ้าวายได้เฮานะเนาะ
บ้าภาษาพูดว่า
เออบ้าประสาท
แม่ ไอ้ดังรับเป็นบ้าโศกเศร้า ความเว้ากับพันบ่มี
เอา อืม
ถามจังไดก็บ่ได้บ่มีตอบจักคำบ่คือเฮาเป็นบ้าพันบ้าน <laughs> จักบ้าแบบใด ไปใส่ก้มไปก้มไปแล้วแบบ แม่ใส่ใส่ใส่ที่นี่แล้วที่ก็บอกว่า
จะแม่นเนาะ
ก็ได้ละแม่นเลยว่า มันจะมีเป็นทางทางมันจะกินเที่ยวกันน่ะถามบ่เล่านี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวนี้ครับเป็นที่นี่นั่น เราเข่าแห้งทำได้เป็นตามลา มาแล้วเราก็บอกแห้งแล้ว ไม่ใส่คุยก็ผมก็จะ
สองสามมื้อจั่งใส่น้ำ
มันจะแห้งแห้งเลยทั้งเส้นถ้าบ้าน มันความเด็บ
มันอันน่ะมันเข้าหน้าแล้งแล้วมันละแห้งไวเนาะ
เออ ถ้ามันเล็บพักจะสิข้าวบ่ให้มันเหี่ยวข้าวเหี่ยวในสิ เขาว่า
เด็กเจ้าน่ะแม่เอ้ยที่มันมาทำงานไว
นี่แล้วจังว่า
อื้อได้ใจแม่บ่
แม่น เป็นจังที่คือแม่ทั้งใจ
อื้อ
ทางบอกไข่แนวเดียวแต่เป็นที่จะ
เลยไปใช่
เลยไปใช้มันกระทะเละนี่
ขี้หมูนะฮะกระส่วนลงมาใส่เด้อเวีย
ไอ้ที่ในบอลมันกระเป๋าขางใส่เสื้อน้องใจ
เอามาโลดเทมาใส่โลดเอาลงสีลายๆแน่
มันบอกพ่อก็ไปชวนเอาอีก
พอ
พ่อบ่
พอ
เอามายังสองสอบหนึ่ง
เดียวมัน
ยังสอบเดียวบ่พ่อเป็นต้องได้เป้าอีก
นี่มันเครื่องสอบ
กระสอบมีหยังสั่นน่ะ
สอบอันนี้แล้วยังมา
แน่
สอบนึงพอยัง
เอาลงมาใส่
โอ้ยมันพลกยังไม่อยู่ขอก
สร้างมันหน่อยมันบ่ใหญ่ดอก
น้อยก็น้อยอยู่ขอกมันก็ไข่เนี่ยได้
ไม่อยากกินอาหารหมู
นี่นี่นี่มาลงนี่
ไปลงตัวนั้นไป
มันก็มาลงทางข้างพี่กัว ลงสีลายๆลงสีลายๆ
พวกน้อยจังมันออกเรื่อง
มันก็ลงใส่แต่เหงามันน่ะบ่มีเหงามันก็จะไปเทใส่ เอามาล่าง กากระต่ายนะ ไปใส่มันแล้วมันถั่ว แล้วส่วนมาส่วนใส่กันให้มันแล้ว
ใส่ปูนแล้วชวนแม่ลงน้ำเด้อ
มันแล้วจั่งพักทีเดียว
อ่อนไปได้ก็คอยทนไปได้
เอามาใส่แล้วไม่เรียนซ้อนเลยหลัง
แม่ คันไปพักก่อนนี่เดี๋ยวก็ขี้คร้านออกมาอีกแล้วนี่
แม่นกระเทินอุ้ยเอามาแล้วรถซัก เกิดกับพันเลยกะพ่อสู่พ่อชน ถ้าใส่ไปโดนก็เกิดเป็นความแล้ว
เออ ไป
พูดว่าละ
ส่วนทม สมสมองบางหลังยังบ่ได้สั่งงาน แม่
โอ้ย
สมองผัวเจ้ายังบ่ได้สั่งงานเลย
แม่นยังบอดปันใดดอก
เจ้าเบิ่งดูหะ
เดียวเบางหนายังซีกับเจ้า
อืม
แต่เดียวเบางหนาเจ้ายังเสาแบบยังแห้ง
พี่น้องส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี เอ้อ กึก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 